ทำคลิปล้อเลียนเรานะเล่นหนังคนอนนท์นิกกี้แจ๊ดเลยเหรอ,รอ,เ,อเห็นเลยยังไม่เห็นเลยอันนี้เขาบอกว่าเล่นหนังคนอนนท์แล้วเป็นไงหรอนัดนัดแดปดเอ่อนัดหกโมงไขอ๋อเขาพูดเล่นของพีพพ่อะมาก่อนนักแสดงอีก <laughs> สายร้ายเพราะว่าเพราะว่าพี่อ่ะแบบ เรารู้ว่าเราเป็นคนคนรันงานไงเป็นควบคุมการกผลิตด้วยแล้วก็พุ่มกลับอะไรอย่างเงี้ยของของเขาเขามีผู้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่มาก่อนมาเตรียมงานเพื่อที่จะให้งานมันเด,นเนนดเินเป็นคนดูแลเงินเป็นคนดูแลทุกอย่างมันก็ต้องมาก่อนคนอื่นเขาแต่พวกนี้มันชอบพูดเล่นพูดเล่นคนเข้าใจผิดนคนเราไม่รู้ว่าไหนเล่นไหนจริงพูดกันไม่หมดแต่แต่แต่เขาก็แซวกันครับผมแล้วสุดท้ายทุกค ใช่เขากลับมาร่วมงานจริงๆกับพี่เป็นคนใจดีแต่คนคิดว่าพี่แต่หลายเพราะหน้าพี่มันนี่ขนาดทําหน้าซอฟมาจากเกาหลีนะนะอันนี้หน้าหน้าซอฟแล้วครับผมทำหน้ามาเพื่อว่าให้นักแสดงเห็นว่าใจดีไม่นัาเป็นคนใจดีจริงๆครับอย่างนี้เราก็มีพุ่มกลับใหม่มาช่วยสองคนเขาก็ทํางานไปเป็นคนรุ่นใหม่เราก็จะคุมอี้ทีหนึ่งเพราะว่าเราจะต้องเซฟเรื่องเงินไงครับ อย่างเรื่องนี้มีการกำกับกำกัๆๆบป้ารัตนาด้วยบทม,มันเหนื่อแปลกใหม่ยังไงมันมันไม่แปลกใหม่มันก็เคยกำกับกำกับแบบอย่างเงี้ยมาเยอะแล้วนะครับ<อ> <ๆ S 1> ก็รู้สึกว่าเ,วเราเราชินกับการทํางานแบบป้ารัตนาไม่ยิม้มผู้ว้แกก็ต้องพูดตามบทน,นะไม่งั้นเรื่องมันก็จะไม่เดินไนะงก็ขวดจะได้ก็สองชั่วโมงนานแค่ประโยคเดียวครูช่วยครูช่วยไปไหนแค่นั้นแหละ ป้าเขาก็จะสับๆตลอดแต่ก็น่ารักดีเราเรามีวิธีแบบว่าทาให้เขาเข้าใจบทบาทยัไไงมไม่มีก็พี่ฟ้าแล้วก็ป้ายาย้าแล้วก็พี่อะไรเนี่ยช่วยกันแบบแจ๊ดเวลาเล่นเลยก็ต้องบอกแจ๊ดก็ต้องรับรับรับป้ารัตนาไว้นะว่าเขาจะไปทางไหนก็พยายามดึงกลับเข้ามาให้พูดได a l อกเราให้ได้ทุกคนช่วยกันนะช่วยกันนะเขามีทั้งหยิกทั้งอะไรป้าพอหยิกป้าป้าก็ด่าเลยแต่ก็เป็นมุกสนที่เลยว่า ใช่แต่ในหนังสนุกเพราะว่าป้าก็เล่นเต็มที่เล่นหลายชาไม่ได้เล่นนิดไม่ได้รับเชิญแต่ป้าจะออกมาเยอะๆมันก็ไม่ได้ในหนังมันถ่ายไม่จบเพราะว่าป้าก็เป็นช่วงๆของของเขาเป็นขอออจากอาถามถึงเรื่องที่เป็นประเด็นนิดเดิที่โกลมวดขึ้นนิดนึงเห็นน้องอีกคนน้องแบงก็ถามอ๋อน้องแบงถามได้ไม่ต้องกลัวกูดดาก็คือที่เราออกมาพูดอะก็คือเราไม่รู้จักจริงๆแล้วมาพูดช่วงนี้หาว่าเราโรโมวดหนังอีก น้องเขามาเราเห็นคลิปก่อนรู้สึกว่าจ๊อกอจ๊อกอะเพจจ๊อกจ๊อกเขาจะส่งมาให้แล้วเราก็เราก็เห็นคลิปเราก็เราก็บอกว่าไม่รู้นี่หว่าเราไม่รู้จักไนงะพอเราไม่รู้จักปั้งเราก็พูดออกไปว่าเราไม่รู้จักน้องไม่เคยไม่เคยเจอไม่เคยซุวงมันลัยไม่เคยอะไรสักอย่างเลยที่เขาพูดมาเออเราก็เขาบอกไปแค่นั้นเองจุประสงค์เราไม่ได้มีเจตนาไปทำลายเรา อ๋อก็ก็ไม่เป็นไรไม่ขอโทษก็ได้เพราะเราเขาไม่ได้โกรธอะไรน้องเขไม่ได้ติดต่อมาทางรายการอ๋อทางรายการเขาติดต่อมาแล้วเขาเขาบอกเราว่าไม่น่าไปลงก่อนเลยหมายถึงว่าไม่น่าเอาเอาเอาเพจเอาที่ที่น้องพูดถึงพี่ไปลงก่อนเขาก็บอกว่าทําไมไปลงก่อนเกาบอกอ้าวก็ผมเสียหายอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่พอดคือว่าเออไม่ได้หาแสงกับน้องหรือไม่ได้หาแสงอะไรแสงกูเยอะกว่านะไม่ได้หาแสงก็ เราเอามาปิดป้องปกป้องตัวเองว่าเราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่รู้จักน้องคนนี้แค่นั้นแหละีผ่านมาเคยเจอกรณีแบบนี้บ้างเยอะเยอะแยะน้องแต่มันมันไม่เป็นข่าวไงเราไม่รู้ว่าว่ามันเป็นยังไงแต่เราก็แต่น้องนี่มันเป็นข่าวไงแล้วไปออกรายการทีวีรายการใหญ่อะมันเป็นข่าวใหญ่อะเราก็เลยต้องแก้บอกว่าไม่ใช่เพราะเราไม่รู้จักเขาใช่มใช่มันกระทบไม่งั้นคนก็พี่ไปแอบอ้างได้หมดสิต้องมาต้องม้หาเราไหม ทางรายการเนี่ยเหรอกนอนนองน้องไม่ไม่มีเพราะไม่เราไม่รู้จักเขาก็จะทักมาได้ยังไงเออก็เธอไม่รู้จักพี่เงี้เธอจะกล้าทักพี่มาไหมล่ะไม่กล้าแต่่ีกหมี่ก็ได้รับความเสียหายคนเข้าใจผิดเราคือมันไม่เสียหายเราแต่เราอยากให้คนเข้าใจว่าเราไม่รู้จักเขาแค่นั้นเองแค่นั้นแหละคือจุดประสงค์แค่พี่ไม่รู้จักน้องนะแค่นั้นแหละกเราก็จบกันไปก็จบกันไปมเนยกี้หน่อยอ๋ออิดิกกี้เหรอแซมมันเล่น เรื่องเรื่องที่แบบนิกกี้กับน้องก้อยหรอคือจริงๆเป oui, like ็นเร hey, ื ati ่องของเขาแต่เราก็แซวเล่นกับกับนิกกี้เราก็แซวเล่นอยู่แล้วเราก็ถามว่าเอออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันไม่เชื่อของเราไงเราก็แซวน้องมันเล่นครับผมรู้และแค่ละใครอะไรบ้างไหมว่าจริงไม่จริงังไงน้องมีมากคุยตรงนี้องบุรน้องก็คุยสนุกสนานแต่ไม่น่าจะมีอะไรหรอกเพราะนิกกี้ก็รักรักรักก้อยมา ทำงานได้ดีดูไม่เศร้าดูไม่มีอะไรไม่เศร้านะมันไม่ค่อยเอาเรื่องส่วนตัวมาเล่าให้ฟังอยู่แล้วแต่มันดูจากดูจากอะไรหลายอย่างนิกกิมก็ก็เอาอยู่อ่ะพี่ว่านะครับคิดว่าไม่น่าเลิกกันไม่เลิกไม่เลิกหรายังก็ไม่เลิกไม่เลิกไม่เลิกเพราะว่าเขารักกันแต่เขาอาจจะมีเป็นแฟนกันมันก็จะมีงอนกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่โพอเห็นข่าวที่มันออกมาใช่ไหมคะว่าแบบคู่แบบมีกระแสเลิกอะไรไม่มีเลิกก็พี่แหละจะไปไปแซวมันออกรายการไง วันนั้นมันมาแซลฟี่ออกรายการช่องหนึ่งแล้วพี่ก็แซลมันกลับแค่นั้นเองแต่มันจริงๆก็ไม่มีอะไรหรอกเพราะเขาก็วัยรุ่นน่ะเดี๋ยวก็คืนดีกันอะไรเงี้ยน้องก้อยมาเยี่ยมพี่กองบ้างไหมน้องก้อยมาบ่อยตอนตอนหอตแต่งน้องก้อยก็มามาส่งดิกกี้แล้วน้องก้อยก็ไปอะไรอย่างเงี้ย <c oughs> คือการเซ็นเซ,นเซอร์หนักมันก็เป็นเป็นสิทธิ์ของของกองเซ็นเซอร์เขาแต่มันก็น่าจะดูว่าอะไรมัน มันมันเรื่องจริงในสังคมเยอะแยะน้องเรื่องเกี่ยวกับศาสนาในสังคมแบบเยอะแยะไปหมดใช่ไหมพอหนังเขาเขามาเล่าให้ฟังว่าในสังคมเป็นแบบนี้เขาก็รับไม่ได้แต่ตอนนี้มันมันก็ต้องปลดใจกว้างแล้วเพราะว่าเราเอาเรื่องจริงมาพูดในหนังจะปิดบังคนไปถึงไหนเพราะคนก็คิดเป็นแล้วมือถือคนก็มีทุกคนข่าวมันก็เข้าหูทุกวันก็นั่นแหละก็ก็ก็น่าจะอารมณ์มั่วยกันได้ไม่ใช่แบบว่า เอาแต่แบบมีอำนาจแล้วก็ตัดอย่างเดียวไม่ใช่หนังมันมเกิดขึ้นนะค่ะทั้งคนในวงการหนังแล้วก็คนชมโนงอะอยากให้มีการปฏิรูปมะไรแบบว่าปฏิรูปมันต้องเป็นปฏิรูปที่แบบกระทรวงวัฒนธรรมหรือเปล่าเพราะมันกระทรวงวัฒนธรรมเขาเขาเป็นคนคนเซนเซอร์หนังใช่ไหมฮะมันก็ต้องปฏิรูปจากตรงงานว่าอะไรได้อะไรไม่ได้แก้กฎหมายกันไปนะพอพูดกันอย่างนี้ก็น้องสังเกตดูเซนเซอร์หนังอ่ะ ที่หนังมีปัญหาตั้งแต่อาบัตตั้งแต่ไทยบ้านตั้งแต่หอตแตกพี่ตั้งแต่อะไรส่วนใหญ่จะมีมีปัญหาอยู่องค์กรเดียวพี่อลเคยรวมตัวกับเพื่อนๆในไม่รวมไม่รวมฉันก็ฉันก็ต้องระวังมากพี่พลถึหนังเรื่องนี้ต้องดูแลตัวเองไหมว่าเอยจะโดนอ๋อไม่โดนนังที่นี้สอนสังคมสอนให้สังคมรู้จักปกป้องคนดีใครเป็นคนดีเราต้องช่วยกันปกป้องไม่งั้น มันจะไม่มีการใครเวลาใครออกมาแฉอะไรเงี้ยเราก็ช่วยกันปกป้องคนดีไม่งั้นหน่อยคนที่คิดจะทําดีเขาก็ไม่กล้าทําถ้าเราถ้าเราไปปัดร้านเลยเรื่องนี้มีความทับเกี่ยวกับศาสนาหรือเปลาไม่อนจะไม,ไม่ไม่มีเกี่ยวกับศาสนาแค่แจ็คเป็นเด็กวัดแค่นั้นเองการอนคนทหนัเดนกัแบบนี้มันทให้เรารู้สึกว่าได้จกัดการิาราไม่อมันอยู่ที่มุมมองอ่ะคือองค์กรเนี้ยเขามองอีกแบบหนึง่งคนทําหนังมองอีกแบบหนึง่งพี่ว่า มันต้องดูด้วยว่าพอสอบไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็มั่นใจหนังเรารอบนี้ไม่น่าจะเซอร์ไปแล้วไม่น่าโดนหรอกเพราะหลุบพ่อเป็นคนในเรื่องหลุบพ่อเป็นคนใจดีนะไม่ได้ไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับพระหนังพี่มอเตอร์ไซค์ได้เลทอะไรได้เลทสิบห้าสิบโชคไปกับสิบห้าการที่หนังแบบโดนไปถึงเลทยี่สิบมันมีผลยกแต่มันก็เด็กๆก,ก็ดูไม่ได้เลยใครต่ำกว่ายี่สิบก็ดูหนังเรื่องนี้ไม่ได้เพราะตรวจบัตรหรือว่ากระทบเยอะหรอหกระทบเสพ เพราะว่าหนังเขาทามาให้วัยร pues ุ่นดูเร <int> <opus> ื่องนี้เ <combine> ร <horn> ื่องหุ่นพยนต์น่ะพอวัยรุ่นดูไม่ได้เขาก็เลยเลื่อนฉายคือเลื่อนฉายนี่ไม่ใช่กระทรวงวัฒนวัฒนธรรมเรื่องนะบริษัทไฟตาเขาเป็นคนเลื่อนเออไม่ใช่กระทรวงเลื่อนกระทรวงก็ให้ฉายแล้ไงาให้เลทแต่ให้เลทยี่สิบแต่ไฟตาเขาไม่เอาเขาจะเอาเลทต่ำกว่านานเขาก็เลยเลื่อนบางคนเข้าใจผิดนึกว่ากระทรวงวัฒนธรรมเลื่อนนะไม่ใช่ วม่แต่แต่ของพี่อะพระเป็นแบบพระแบบว่าเป็นเป็นพระสอนสอนธรรมะมากกว่าหลวงพี่แจ๊ดอะ<พ>อไม่ได้แบบไม่ได้แบบอะไรอย่างที่ที่หนังเขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยคนละอย่างครับผมโอเค